สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมัดก็กำลังขับรถเข้าไปในเมืองนะคะ เข้าไปที่ร้านนะคะ ไปช่วยพี่สาว ที่ร้านเย็บผ้านะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยมัดจะได้ช่วยอะไรพี่เขาบ้างนะคะ ปกติมัดก็ไม่ได้เข้าไปในเมืองบ่อยมากนักนะคะ น่าจะประมาณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ก็เข้าไปในเมืองบ้างนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศที่ร้านเย็บผ้าของพี่สาวนั่นเองนะคะ พอดีวันนี้นะคะพี่สาวได้เตารีดไอน้ำมาใหม่นะคะ ก็เลยช่วยเขา ประกอบแล้วก็ติดตั้งให้เขานั่นเองนะคะ ว่าจะตั้งตรงไหนจะทำยังไงถึงจะเหมาะนะคะ ก็คือบางทีเนี่ยเรา กำลังจะเริ่มทำกิจการของเราให้มันใหญ่ขึ้นโตขึ้นเนาะเราก็ต้องซื้ออุปกรณ์เข้าร้านนะคะ อุปกรณ์ที่มันสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องเป็นเตารีดนะคะ ที่จะต้องใช้ในการรีดงานนะคะ แล้วสิ่งที่ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าจะต้องมีก็คือเตารีดไอน้ำนะคะ เพราะว่าเราจะต้องอัดผ้ากาวจะต้องรีดเพื่อให้ เขาเรียกว่าตะเข็บนะคะคมเพื่อให้เขาอยู่ทรงอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเตารีดจะต้องเป็นเตารีดไอน้ำด้วยนะคะ ความจริงเรื่องของช่างตัดเย็บนะคะ งานเยอะนะคะ งานเยอะทำไม่ทันนะคะ วันนี้ก็พอดีงานพี่สาวค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็เลยออกมาช่วยเขาในการ รีดผ้ากาวอัดผ้ากาวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามัดสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ นอกจากรีดผ้ากาวอัดผ้ากาวแล้วเนี่ย นี่ที่เห็นนี่ก็คือการเย็บ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เย็บ ชายผ้าก็คือการโพ้งชายผ้าหรือว่าริมผ้าไม่ให้เขาหลุดลุ่ยนั่นเอง การโพ้งงานก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ร้านตัดเย็บควรมีในเรื่องของจักรโพ้งนะคะ อันนี้ก็คือความจริงอ่ะมันก็ไม่ได้ยากในเรื่องของการ ในการใช้นะคะ แค่ฝึกครั้งสองครั้งก็สามารถใช้งานจักรได้แล้วนะคะ สนุกดีค่ะ เวลาที่เรา เย็บ เวลาที่เรา หยิบงานขึ้นมาใส่เข้าไปในจักรเนี้ยค่ะ เราจะต้องใช้สมาธิแล้วก็เขาเรียกว่าโฟกัสตัวเองอยู่กับมันไม่ให้ ฝีเข็มนะคะ มันบิดเบี้ยวไปทางอื่นนะคะคือแค่เราแค่ฝึกเขาในการเขาเรียกว่าในการ ใช้มือของเราเนี่ยประคองผ้าพร้อมทั้งใช้เท้าเราเนี่ยเหยียบจักรลงไป ก็สนุกดีอะค่ะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท้าทายนะคะ งานด้านนี้เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ เราจะต้องพิถีพิถันกับมันด้วยนะคะ ความจริงคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่าวันหนึ่งของการใช้ชีวิตของมัดที่อยู่เมืองไทยนี่นะคะ เราใช้ชีวิตยังไงบ้าง ในวันที่ เรียกว่าทำตัวแบบมีประโยชน์นะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ ออกมาช่วยพี่สาวทำ ในเรื่องของช่วยเขาตัดเย็บบ้างนะคะ ใช้จักรอะไร เป็นก็ จะมาช่วยเขาอย่างเช่นจักรโพงเนี่ยค่ะ จักรโพงเป็นจักรที่ใช้งานง่ายค่ะ เพราะว่าเราแค่ประคองผ้าเขาแล้วก็ไม่ให้เขาฉลับไปถูกใบมีดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ มันเป็นงานงานหนึ่งที่รู้สึกว่า พอได้ลองแล้วก็สนุกดีอะค่ะ ใครที่ยังไม่เคยได้ลอง ถ้าเกิดว่ามีที่ให้ลองก็น่าลองนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ เราสามารถที่จะ ลองทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำอะนะคะ หรือใครเคยทำอะไร มาบ้างก็ลองคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังได้นะคะ ใครเคยเย็บผ้า ใครเคย เรียนตัดเย็บหรือสร้างแพทเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเขียนมาเล่าให้มัดฟังบ้างก็ได้นะคะว่า สิ่งที่ มัดทำอยู่ตอนนี้เพื่อนๆก็เคยทำกันนะคะ จริงๆอ่ะ งานแบบนี้นะคะ มันเป็นงานที่ เรียกได้ว่ามันเป็น งานอิสระ ในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบอิสระงานหนึ่งเลยแหละ แต่ว่า เวลาที่เราทำงานแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ทำยังไงเราถึงจะให้ตัวเองเนี่ยนะคะทำงานได้ทันออเดอร์ลูกค้า ตรงนี้เนี่ยค่ะ พวกเรากำลังคิดกันอยู่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้งานของเราเนี่ยทันกับออเดอร์ลูกค้าที่สั่งเข้ามามากมายนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือกำลังการผลิตของเราไม่เพียงพอ เราก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเราถึงจะให้การผลิตชิ้นงานของพวกเราเนี่ยนะคะ ให้มันทันกับความต้องการของลูกค้า ตอนนี้กำลังแบบว่ากำลังปรึกษากับพี่สาวอยู่ว่าเราจะทำยังไงกันดีนะคะ ช่วงนี้คือ มัดก็จะออกมาช่วยงานบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้แบบปรึกษากันมากขึ้นในเรื่องของการทำให้ กิจการของเราเนี่ยมันโตขึ้นกว่านี้ มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็สนุกดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจักรเย็บนะคะ จักรเย็บ นี่ก็เป็นจักร อุตสาหกรรมนะคะ ที่มันใช้งานไม่ยากค่ะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนจากมอเตอร์ไปเป็นไฟฟ้าได้ เสียงเขาก็จะเบาแล้วก็เงียบด้วยนะคะ เวลาเย็บเนี่ยก็คือมัดเองก็ยังเย็บไม่ค่อยเป็นนะคะ เขาเรียกว่าเย็บได้นะคะ แต่เย็บไม่เก่งนะคะ ในเรื่องของการประคองผ้าให้เขาอยู่ในแนวเส้นตรงอะไรอย่างเงี้ย เราก็คือทำได้นะคะ แต่ว่า เราก็ทำในลักษณะของ ความถนัดความ เชี่ยวชาญหรือว่าเรียกว่าประสบการณ์ของเรายังน้อย เราก็คือทำเท่าที่เราทำได้ ความว่องไวนะคะ ก็อาจจะไม่เท่ากับคนที่เขาทำมานานแล้วนะคะ ค่อยๆฝึกค่ะ แรกๆอะมัดก็จะฝึกแค่เหยียบ ให้แบบว่าเข็มเนี่ยมันเป็นเส้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้อะเวลาที่เราเย็บให้มันเป็นเส้นตรง แล้วก็พยายามประคองนะ ประคองผ้าแล้วก็ให้เขาเนี่ย เดินเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้มันเป็นเส้นตรงให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องได้รับการฝึกฝนนะคะ เราถึงจะทำออกมาสวยออกมาเนี้ยบออกมาเขาเรียกว่า ทำด้วยฝีมือนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยนะคะ เจ็บจากเย็บเนี่ยนะคะจะใช้งานยากกว่าจากโพงนะคะ เพราะว่า คือเราจะต้องทำให้เขา ละเอียดประณีตที่สุดอะ เส้นด้าเส้นเข็มฝีเข็มเขาเรียกฝีเข็มที่เราเดินไปเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นเส้นตรงอะไรอย่างเงี้ย จะต้องไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ พยายามให้เขาเป็นเส้นตรงให้ได้นะคะ ก็สนุกดีค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ใช่เย็บครั้งแรกนะคะ ก่อนหน้านี้เคยฝึกเย็บมาแล้วนะคะ อันนี้ก็พอเย็บได้อยู่บ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่เก่งยังไม่ชำนาญมากนะคะ พี่สาวบอกว่าถ้าเกิดอยากจะเก่งอยากจะชำนาญนะอยากแบบอยากจะชำนาญเหมือนช่างจริงๆก็ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ เขาบอกว่าให้ออกมา บ่อยๆที่ร้านนะจะได้ฝึกเย็บบ่อยๆนะคะอันนี้คือเป็นขั้นตอนของการอัดผ้ากาวเนาะอัดผ้ากาว ลงไปในแบบ ที่พี่สาวเขาได้ตัด ออกมาจาก ผ้าที่ลูกค้าสั่งตัดเป็นชุดนะคะ หมายถึงว่าชิ้นนั้นเนี่ยนะคะตัดออกมาเป็น ส่วนหนึ่งของงานและนะคะ แล้วก็ต้องเอามาอัดผ้ากาวอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้ผ้าดูแน่นดูสวยนะคะ ดูหนาขึ้น งานอัดผ้ากาวเนี่ยนะคะที่ร้านตัดเย็บเนี่ยเขาบอกว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในเรื่องของการอัดผ้ากาวนะคะ อย่างบางทีเนี่ยร้านพี่สาวเนี่ยจะส่งไปอัดที่บางกะปินะคะแถวๆบางกะปิจะมีร้านอัดผ้ากาว ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าที่เรา ตัดขายเองที่ร้านเนี่ยนะคะ พี่สาวก็จะส่งไปอัดผ้ากาว แทนที่เราจะมา เขาเรียกว่าอัดผ้ากาวเองมันจะเสียเวลานะคะแล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะเพราะเราไม่มีเครื่องอัดผ้ากาวที่เป็นเครื่องใหญ่นะคะ ก็เลยทำให้ งานออกไปเนี่ยมันล่าช้าด้วย ถ้าเกิดว่าเรามัวนะมานั่งอัดผ้ากาวเองเนี่ยเสียเวลามากๆ ก็เลยส่งไปอัดผ้ากาวซะเลยนะคะส่งไปอัดผ้ากาวที่ร้านอัดผ้ากาวเนี่ยเขามีนะคะมีบริการนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นงานที่ลูกค้านำผ้ามาตัดกับทางร้านเราอย่างเงี้ยค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องอัดแบบเนี้ย อัดผ้ากาวแบบนี้เองด้วยมือของช่างเอง ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เราจะตัดเป็นชิ้นออกมาก่อนนะคะ แล้วค่อยอัด ผ้ากาวลงไปที่ชิ้นผ้าอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความสะดวกด้วยไม่เกะกะนะคะ ไม่เปลืองเวลาเรานะคะ เวลาที่เราตัดชิ้นงานออกมาแล้ว แล้วก็ อัดผ้ากาวลงไปบนชิ้นงานนะคะ ก่อนที่เราจะมาเย็บประกอบเป็นตัวเสื้อหรือกระโปรงหรือชุดเดรสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะคะ รู้สึกว่าสนุกกับมันนะทุกคน อย่าลืมนะ ใครทำอะไร เป็นบ้างนะคะ เกี่ยวกับการตัดเย็บอะไรอย่างเงี้ย ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ ถ้าเกิดว่าเป็นเตารีดไอน้ำเนี่ยนะคะ จะใช้เวลาเร็วกว่า เตารีดไอน้ำเครื่องเก่าที่พวกเราใช้กันอยู่นะคะ อันนี้เพิ่งซื้อมา เพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆนะคะ ก็รู้สึกว่ากำลังเห่อของใหม่แหละ ใช้งานง่ายด้วยนะคะ เป็นเตารีดไอน้ำเนาะ ก็คือตามร้านตัดเย็บเนี่ยจะต้องมีนะเตารีดไอน้ำที่เป็นเครื่องใหญ่ อันนี้ไม่ใช่ใหญ่ที่สุดนะคะ อันนี้เป็นเครื่องขนาดเล็กนะคะ เตารีดไอน้ำตัวนี้เป็นเครื่องขนาดเล็ก ก็เลยคิดว่าเราควรจะมี แต่เราคิดว่าเราค่อยๆมีไปทีละอย่าง มีจากเล็กๆไป เล็กๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทำให้กระบวนการทำงานของเราเนี่ยมันง่ายต่อการทำงานมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์ครบนั่นเองนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะ ก็มาอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ มาคุยให้ฟังว่าวันนี้ออกมาในเมืองมาทำอะไรบ้างนะคะ ก็ความจริงก็มีหลายอย่างนะที่ทำเล็กๆน้อยๆ เช่นไปซื้อซิป ซื้อผ้ากาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดีก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ร้านนี่แหละค่ะ อยู่ที่ร้านใครที่แวะ ใครที่เป็นคนสระแก้วนะ ถ้า มีโอกาสได้แวะมานะคะ ซอยร้านพี่สาวเนี่ยอยู่ซอยหมอวิทยานะคะ ทางไปเมืองแก้วนะคะ อยู่ตรงข้ามกับ กิจวิโรจน์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่สระแก้วก็แวะเวียนมาทักทายกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามัดอยู่ที่ร้านก็จะได้ทักทายพูดคุยทักทายกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอางานมาตัดนะคะ เอางานมาตัด เอางานมาซ่อมอะไรอย่างเงี้ย คือร้านเนี่ย ร้านพี่สาวนะคะ มีทั้งตัดเป็นชุดนะคะ ด้วย แล้วก็ รับบริการซ่อมผ้าด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่พี่สาวทำมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีผู้ช่วยช่วยงานอยู่2คนนะคะ ก็ไม่เหงาค่ะ เขาจะได้มีเพื่อนนะคะ เขาบอกว่าไม่เป็นไร ก็คือถ้าเกิดว่ารายได้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ก็ยินดีค่ะ จะได้ไม่เหงานะคะ ตัวเขาเองเขาก็ได้ไม่เหงาด้วยนะคะ แล้วตอนนี้มัดกลับมาอยู่เมืองไทยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้ร้านไม่เงียบเหงานะคะ ก็มีเพื่อนคุยนะคะ แล้วก็เราทำงานกันไปก็ทำงานแบบพี่แบบน้องนะคะ ก็สนุกกันดีนะคะ แล้วถ้าเกิดใครนะที่อยากจะตัดชุดกับทางร้านเราเนี่ย ก็คือสามารถส่งมาทางไปรษณีย์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็รับตัดชุดด้วยนะคะ ก็คือส่งแบบมานะคะ เราก็ยินดีที่จะบริการนะคะ ตัดชุดแล้วก็เราจะส่งกลับไปให้นะคะ ในเวลาที่เรากำหนดด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คงจะต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย